จัดชุดใหญ่กับเฮียเข้าไปแล้วเมื่อกี้สั่งร้อยหนึ่งเลย เป็นหมูแดง พิเศษ EP เก้า ทีมขายมัญจาคีรีเข้ากรุง
นะคะเดี๋ยว ไปหาลูกค้าอยู่ในโรงแรมนะคะ ที่ไหนมาโรงแรมหรูแท้เนาะ
ตอนนี้บรรยากาศน้องๆเซลล์ก็ <coughs> จะบ้านนอกเข้ากรุงจักหน้อยนะครับ วันนี้มาหาลูกค้าในโรงแรมพูแมนนะครับจังหวัดขอนแก่นดีด้าดีด้าจักหน่อยนะครับอ่าสักหน่อยนะครับ อ่า มาโรงแรมมันจะถ่ายรูปกันแล้ว อืม แล้ววันนี้เดี๋ยวก็เอ่อมาทำสัญญานะครับ ลูกค้านอกสถานที่นะครับ โรงแรมพูแมนนะครับ จังหวัดขอนแก่น นะครับ ก็ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเสร็จภารกิจตรงนี้ก็เดี๋ยวไปหาอะไรทานข้างนอกดีกว่าเนาะอ่าเดี๋ยวยังไงขอ เดี๋ยวลูกค้าแป๊บนึงก่อนนะครับ อ่าสวัสดีครับโอ้ยวันนี้ ก็เข้าในเมืองขอนแก่น หลากหลายเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงโอ้โหตอนนี้อยู่ตลาดตองแปดนะครับมื้อเที่ยง อ่ามาหาลูกค้ากับน้องๆนะครับ โอ้เยอะแยะเลย กับข้าวเต็มเลยอ่ะอืม จะทานอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวอยู่โอ้
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้พาน้องๆมาหาลูกค้านะครับโอ้มาอยู่ในเมืองเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเนาะ
แมนค่ะ
<laughs> โอ้มี
แม่หลานทำบอกหุ้งมาได้เลย
แมนแมนโอ้ยนิ่ม
ร้านส้มตำ
เหรอเหรอ
ร้านแซ่บลืมผัว
เหรอเหรอ เอาเอาแซบลืมผัว
ค่ะแม่ค้าที่เด็ด
โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดโอเคไม่ค่อยได้เข้าเมืองบ่อยนะครับสาขาเราโอ้วันนี้ก็เลยพาน้องๆมากินข้าวมื้อเที่ยงที่ตองแปดเนาะกินอ่ะ
นี่นะคะสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะส้มตำ
อืม อืม
แซ่บลืมผัวเราได้ตัวที่สี่ค่ะ
โอเคโอเค อ่าวันนี้เดี๋ยวส่วนตัวผมสั่งร้านนี้เนาะ นี่ ร้านบะหมี่เกี๊ยวอ่าหมูแดงจัดชุดใหญ่กับเฮียเข้าไปแล้วเมื่อกี้สั่งร้อยหนึ่งเลยเป็นหมูแดงด้วยเป็ดด้วยหมูกรอบด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูเนาะ <laughs> โอ้ยลองทานดูลองทานดูครับ ตกลงสั่งอะไรเนี่ยตามตามสั่ง อ๋อเอาค่อยไปดูอีกทีว่าสั่งอะไรกันทานบ้างเนาะโอเค อันนี้เดี๋ยวสั่งต้นเลือดหมูเพิ่มด้วยนะครับอ่านี่สั่งแล้วต้นเลือดหมู ก็คือตัวเก้าด้วยอ่าจะไปรอชิมกันชามใหญ่เบ้อเร่อเลยโอ้โหอ่านี่ของผมก็มาแล้วนะครับ เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะหมูกรอบเป็ดย่างว้าว ตอนนี้เป็นอ่าข้าวคลุกกะปิ แซ่บลืมผัว อ่า
เข้าไปแล้ว
ที่ที่เขาเรียกตำอย่างเนี่ยตำมั่ว
ก็เลยทำให้มันมีปัญหา
อันนี้ตำมั่วค่ะ
โอเค
ฉีดของน้ำมัน
ตำมั่วอันนี้นะคะตำมั่วอันนี้ค่ะครกละหกสิบบาทนะคะ
อ่า
แบบคุ้มค่ามาก เดี๋ยวเราไป
อ่านี่ต้มมันหมูด้วยอ่าต้มหมูร้านนี้ นี่เล้งเกาเหลาเลือดหมูโอ้ยำมาอีกแล้วยำมาอีกแล้ว ปาด ทำมีอย่างวะเนี่ย
อันนี้เป็นยำรวมค่ะ
โอ้ยำรวมนี่อาย่าได้อะไรมาทานนะ
อ่าผัดกระเฉด
อ๋อพวกเราจะเริ่มเดี๋ยวพวกเราจะเริ่มทานกันแล้วนะครับนี่ อ่าวันนี้เข้าเมืองวันนี้เข้าเมืองจะเป็น
ในเมืองนะคะ
อ่าบ้านนอกเข้ากรุง <laughs> โอเคเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูอ่าอ่าอันนี้เป็นของผมนะครับเป็นบะหมี่เป็ด หมูกรอบ โย มีเกี๊ยวด้วยนะครับโอ้โห
กุ้งเด้งกุ้งหวานกุ้งแซ่บค่ะ
อันนี้ตำมั่วยั่วๆค่ะ เขียนให้แม่ได้เอาดอกจ้าจ้า
อันนี้ก็เป็นขนมครก ขนมครกไส้อ๋อขนมครกคนละกันไส้แตกไหมเนี่ย
คนไม่รักกันกินไม่ได้
ก็ <coughs> คนเยอะมากนะครับ อันนี้ใกล้เที่ยงแล้วแต่ผมทานก่อนเที่ยงเนาะโอ้หลากหลายละลานตา นี่ก็จะเป็นร้านข้าวซอยนะครับ โอ้ที่นี่ถือว่าของ อ่าก็วันนี้ก็เป็นมื้อเที่ยงที่
อิ่มค่ะ
อ่าเพราะเรามาหาลูกค้าในเมืองเนาะวันนี้เนาะอ่าเรา
เป็นเด็กในเมือง
ใช่ก็เลยมาแวะเอ่อรีเอ่อรีวิวอาหารก็มาทานที่นี่เลยแล้วกันก็ยังไงเดี๋ยววันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะก็เดี๋ยววันนี้ก็ทีมเราไปก่อนเนาะบ๊ายบาย